ขนาดถ่ายคลิปธรรมดา
สวัสดีครับ ช่องบุญหลายออนทัวร์ครับ วันนี้มาสัมภาษณ์เด็กๆ ครับ
อยู่ในป่าผมไปถ่ายคลิป
ว่ามาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันทีละคนเลย
ตอนนั้นลงทุนแบบวิ่งเป็นกิโล 2 กิโล
เก็บใบยอดมะขามอ่อนครับ ไปต้มไก่ โทรสั่งไก่แล้วครับ รอไก่มาส่ง เก็บใบมะขามอ่อนรอแล้วครับ ถ้าไก่ไม่มานี่ รอเก้อเลยอะ ยอดมะขามครับหน้าบ้าน ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอก เราตอนเวลาเราอยู่ที่นู่นเราก็คิดถึงบรรยากาศบ้านนอกอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
พอเรามาอยู่บ้านนอกจริงๆ คิดถึง
มาอยู่นู่นหลายปีไง ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่เรียนจบเนาะ
อยู่มันตึกม่วน
มันก็สนุกอีกอย่างหนึ่งเนาะ เป็นชีวิตต้องดิ้นรนไง ตื่นเช้าเราต้องมาทำงาน เหมือนอะไรบังคับ เองเข้าใจไหม เหมือนอะไรบังคับ ตื่นเช้ากูต้องไปทำงาน พอมาอยู่บ้านนอกปั๊บ มันเหมือนแบบบ้านเราอะ เราก็แบบ slow life ได้อะ แล้วมันก็เลยแบบ มันขาดอะไรไปใช่ไหม ขาดแสงสี ขาดความเจริญไปไง
ประมาณนั้น
แล้วมันทำให้เราว้าเหว่ บางวันกูนอนร้องไห้นะ
เกิด
คิดถึงบ้านที่นู่นอ่ะ กูอยู่ที่นู่นกี่ปี ถามไอ้อัพเลย
โอ้ อย่าอยู่
ถามนี่ ครับ นี่ รุ่นเก่าเลยนะ
เฮ็ดเสร็จได้ย้ายมาอยู่นี่ โอ้
นี่ผมนี่เก่ากว่า
เจ้าจักอยู่จักปี 7 ปี
ครับผม
ผมอ่ะ 8 ย่าง 9 เนาะ ผมอยู่ก่อนเจ้าปีหนึ่งเนาะ
ครับผมไปนำก้นทีหลัง ไป
รู้จักเถ้าแก่ตั้งแต่อยู่อมรชัยศรี
ไอ้อัพอยู่นานกว่า 10 ปีแล้วนะอัพเนาะ
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่เถ้าแก่มีอะไร รถกระบะคันหนึ่ง เปิดเครื่องเสียงกระหน่ำครับผม
เมื่อก่อนที่เด็ด ที่เด็ด น้อยนะจะมีรถแต่งมีเครื่องเสียง เมื่อก่อนที่เด็ดเลย
อยู่พุ่นก็ดี ไฟจังสีมันหลาย อยู่นี่
ตอนนั้นยังยุค 90 อยู่เลยตอนนั้น
เออ ยุค 90 จริงๆ 10 ปีที่แล้ว
นี่คำมาเอา ไฟผมมีแล้ว เปิดไฟฟ้าแล้ว
เล่นตู้หมากันจน
<laughs> ตามจริงพากันติดทุกอย่างเลยนะ
ครับ
สนุกนะหวยกล่องหวยอะไรพากันเล่นตอนเมื่อก่อนมันบูมนะ
ไปอะ
ยุคนั้นน่ะ
ชั่วโมงนึงนี่วิ่งไปร้านค้าแล้ว
เออ
ไปกัน ไป อยู่ดีบ่มีแล้ว
ทีนี้ไม่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
เงา
บ่เหงาดอกมีงานเด้น้องเด้มีงานเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อมันบะมวน
แต่ ถ้าคนไม่มีความคิดก็คือกูอยู่ตรงไหนกูก็ไม่คิดเนาะ มันก็จะนี่นะแต่ด้วยความรู้สึกคนเป็นเฒ่าแก่ไงมันผูกพันนะตรงนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของเราไง อยู่จน
เช้ามาไปเบิ่งปลาข้างหลังบ้านไปใส่เบ็ดตัวใหญ่เด้
เนาะ ตะกี้เนาะน้ำสะอาดคลองสะอาดเนาะ
ปลาสุด
มอง ข้ามกำแพงไว้นะ
เออ
เออ
มีตัวใหญ่ปลาคอมันต้องออกลูกเต็มใส่เอาแม่มากินแล้ว
บักเล็กได้ยิงนะ เอาปืนไปยิงปลานะ
บักเล็กอะไร ไอพินเนี่ยแหละใส่ได้มาต้มมากลางวันแล้ว
ใหญ่ดี
เจ้าไปทันบักเล็กบ่
บัว เล็ก บักเล็กเลย
เล็กผอมๆที่มันไปติดทหารนะเล็บช่างเชื่อมมาเชื่อมพื้นนะ
เล็กหมูผมนะ อ๋อติดทหาร
ท่านอยู่ครับ
เออบ่ท่านจากไหนจะไปก่อนมันอีก
ท่านอยู่ครับ
เล็ก
มันบัก มันใส่ตัวใหญ่ๆโอ้ขาผมด้วย ถือเบ็ดตาบเลยไหม
ตอนเย็นมา ต้องกินข้าว ต้องไปซื้อข้าวตลาดต้องไปรีบไปหาของตลาดมาอยู่นี่ครับ อะไรก็กินได้แบบ slow life มากเลยชีวิตกู
นี่ก็เป็น
ถอยหลังมาก
อยู่นี่ก็เป็นแล้วแม่แรงมาหาจำแม่งแหละผม บ้านที่เรียบร้อย
แต่ตรงนี้มันไม่มีเหรอไม่พาขั้วนี้มาจับตรงนี้เหรอ
บ่ครับมันอยู่ที่เรียบร้อยแม่งต้องเอาเชียงเสียงมาเปิดรอบมันออกมา
ยังไง
โอ้รุดขึ้นเลยครับ
ปั่นรถแห่เลย
ขึ้นเบิดแล้วเนี่ย ขึ้นเบิดแล้วนี่ขึ้นเบิดอีก
ขึ้น แมลงขึ้นทั้งหมู่บ้านเลย
ครับไม่หลายกิโลแล้ว
ขนาดเอาเชียงเอาเท่านี้ไปเปิดมาขึ้น
เมื่อคืนเจ้าจับได้จากโลนะ
40 โลครับ
โอ้ถ้าเปิดอะไรนี่เจ้าเป็นร้อยโลอ่ะ
400 โลหมดแล้ว
หายกว่านั้นอีกแล้วมันออกช่วง3 ทุ่มเลย
แต่ว่ามันสิบินมาหอดก็ตกอยู่ไส
เขารถไปดันไว้เป็นเบื้องดิรถดันเป็นทีเป็นแบบ นี่เลยให้จับง่ายนะเอารถดันไถดัน มานี่ไปเปิด3 ทุ่มมันมุดขึ้นจากนี้ปุ๊บปุ๊บโอ้ยจับ รอด3 4 ทุ่ม5 ทุ่มมันขึ้นมา
จบแล้ว
5 ทุ่ม
เกิดแหน่สิไปนำ
เขา ไปวัดไป4 คน
หน่วยล้างวัดบ้านกูเราตรงป่าช้านะ
โอ้
มันกินศพอ่ะ
น่าไปดอก
โอ้ผมจำมาแล้วอึ้งหลังวัดนี่หลังวัดนี่ผมจำมาแล้วอึ้งผมจำมาแล้ว แต่อึ้งไร
มันกิน มันกิน
ตลาดเนอะ
มันกินศพไง
แม่น
แน่นอนก็
อีทีมันไหลอยู่ข้างวัดนี่ไหม
จับอะไรเชื่อหนู
ยังมาส่งเทียนแล้วส่งเทียน
อึ้งนะ
อึ้งเขา
นี่แหละเวลาเราอยู่บ้านนอกเราก็ได้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยนะ มันก็ต่างกันนะเองว่าไหม
แน่นอน
ว่า
ซื้ออย่างเดียว
เออ
ไปจับอึ้งได้บอก มันจับด้วยนะ
แต่เวลาไปอยู่ที่นู่นมันไม่มีกิจกรรมแบบนี้เด้ แต่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง อ๋อ ชีวิตคนเราเนี่ยมันเอาอะไร เป๊ะๆไม่ได้นะ
เวลาผมตกคนที่ขี่รถน้ำตรงนี้เบิดขึ้นอ่ะ
แน่นอนผมก็ขี่หมดแหละ
หมวกก็ใส่ขี่
ไอ้พลอยมึงตั้งใจว่าทำงานกรุงเทพเสร็จมึงไม่ได้มาอยู่บ้านนอกคืออย่างงี้มึงว่ามึงคิดยังไง
คิดเร็วขอแก้ป่ะ
มีความรู้สึกไหมว่าว้าวเวมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะมันก็เหมือนอยู่บ้านเรา เองยังไม่ผูกพัน
จะรับแล้ว
เองยังไม่ผูกพันที่กรุงเทพ เหมือนพวกเราสามคนเนี่ยมันอยู่นานเกิน10 กว่าปีนะ
10 กว่าปีแล้วตั้งแต่อายุ15
แต่ผมไม่เคยกลับบ้านเลยเสีย
ฮะ
ไม่เคยกลับบ้านเลยเสีย
เออตาเล็กนี่ก็แปลกไปตั้งแต่ไปอยู่นู่นไม่เคยกลับบ้านเลย
บ่กลับเลยเสีย
เดี๋ยวค่อยกลับสงกรานต์เดี๋ยวค่อยกลับปีใหม่เดี๋ยวกลับสงกรานต์ <laughs> จนทุกวันอ่ะกลับมาอยู่ถาวรเลย
บ้านของยังมากลับมิตรตรงนั้น กลับจากคนหลาดใกล้ฉัน ที่
บ้านอยู่โคราชบ่
นี่อยู่ประเทศ
อยู่ประเทศไปบ่ล่ะ
บ่ไปครับ
เดี๋ยวเขาจะไปวันเสาร์นี่
บ่ไป
วันเสาร์เขาจะไปอยู่นี่
ไปแห่นะไปบ่
ไปให้ไทยไปไทยบ่
อืม
แถวๆนี้
ไปแล้วมันไม่ให้ผม โอ้ไปเลยค่ะงานอยู่ บ่ได้ ขาดงาน
ตัวเล็กก็ เจ้าก็จำไปหลายๆที
ก็ได้ ไปงานก่อนบ่ได้
วันเสาร์ได้พาไปเที่ยววงดนตรีบุญหลาย
ไปวันเสาร์บ่ครับ
เปิดเวทีไม่ใช่
ไปอยู่ ไป
ไป
ไปอยู่
ไอ้จอยเข้าพอดีเหรอมั้ง ให้จอยมันเร่งนะโทรไปบอกมันเด้อ
วันเสาร์ไปเว้ย
เพราะว่ามันแห่เช้า แห่เช้า วันที่1แต่ว่าวันที่30เรามีเวทีไง
ไปกันไป อยู่
เรามีเวทีเจ้าก็ไปเขาก็ไปดูเจ้าหายไปใส่เจ้าคือบ่ไปนำเขา
เขาไปอยู่แต่ผมไปเที่ยวไอ้สุรินทร์เมี่ยงสร้างเขาไปไอ้ทะเลยังไอ้ที่มีไอ้แพร่ไหม
นี่เด้บ่ค่อยกลับไปทุ่งกุลานะ
ไปเมาเฟ่
ไอ้พลอยไปใคร ไปใคร
เด้สาวข้างบ้าน
ผมไป
ก็ชวนไป
เที่ยวแพร่ มื่อที่แห่รถแห่อยู่ไสน่ะ มื่อรถแห่ พวกดุนขับไปมันไม่ได้ไป
นี่แต่ลำปุง
ไปทุกวัน
ไปนะมูนี่ไปนะ
ไปทุกวัน
เดี๋ยวไป
นี่เด้ไปงานแต่งผมไง
ไปอยู่
<laughs> ไม่ต้องมีคิดก่อนเลยนะ
ต้องมีคิดก่อน
เอาซองมาแจกเลย
เอาซองมาแจกแจกแท้อะไรชื่อเขียนชื่อเลยตาเล็กโลถึม
ไปอยู่
ช่องแจ็คพวกคนโรงงานนะพี่
เขียนชื่อตัวใหญ่ๆเลยแหละ
ไปเที่ยวรถแห่ดอก
เราอยู่กรุงเทพเราก็ไม่มีกิจกรรม โล่งๆนี่ทำ แต่ว่าเรามาอยู่บ้านมันก็โล่งเกิน
ลงจริงๆนะ
ใช่ไหม
อยู่นู่นมันแค่
สมองแบบไม่มีอะไรที่จะคิดเลยแบบกูโล่งๆอ่ะกูยังไงก็ได้ แต่อยู่ที่นู่นแคบๆกูคิดออกเลย
ไม่จะไปทางไหนดี
ทำนู่นทำนี่
อยู่แต่ในห้องเนาะอยู่ที่
บ้า
แต่อยู่กรุงเทพกูไม่ได้ทำอะไรนะอยู่ในบ้านก็ ทำกับข้าวกินกันเสร็จก็นอนดูทีวี ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่อยู่นี่มีขี่รถมอไซค์ไปเล่นนู่นเล่นนี่ได้ใช่ไหม ความสุขมันก็ slow life ไปคนละอย่าง
ไฟแช็ก เย้
พอเราทำที่นี่เราอยากมีให้มันมีพอมันมีแล้วเราก็คิดถึงที่นู่น คิดถึง มีหลายคนเขาบอกให้ทำไมมาทำโรงงานอยู่นี่
แต่อยู่นี่ก็ดีได้ ขี่รถไปหาพ่อแม่ใกล้ๆ
ก็คิดอย่างนั้นแหละความคิดของที่ทำโรงงานต่างจังหวัด ตอนแรกว่าจะซื้อที่อยู่นางรองเนี่ยตอนเล็กผมจะทำอยู่นางรอง
อยู่นั่น ครับ
พอจะชวนกันพวนพวกไอ้อบพวกอะไรมาอยู่นางรอง ไอ้อบก็ขอมาทำงานเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไอ้อบอ่ะแต่มันไม่มีห้องพักให้มันไง กูว่ามาเข้าแก๊กถ้วยนี่หมด กินเหล้าไม่ได้หลับได้นอนหรอกกูว่า
เดอะแก๊ง
เดอะแก๊งหมด
เก่ง <laughs>
ไอ้อุ๊บคั่วไก่ทุกวันน่ะ
แช่วตกเย็น
เนี่ย ไก่พี่ลืมอ่ะ
เราขาวคั่วไก่
มึงมีไก่อย่างงี้ไม่เหลือหรอกมันคนทำกับข้าวอ่ะ
อยู่กรุงเทพมันภาษีมันแพงเนาะอยู่นี่มัน ก็ปกติเนาะภาษีมันแพงเกิน
ก็ได้ ก็อยู่นั่น
ภาษีมันแพง
มันหยุดกับตรงนี้ไปหาปลูกมัน
ถูกมันแล้วมันหยุด
มันจะคล้องหรอกว่าไม่ได้รับจ้างดอก
รับจ้างแล้วนี่ก็ว่าสิ รับจ้างแล้ว เมื่อ300
ม้วน
เนี่ยกุ้งมาครับเอาว่า อาทิตย์
ปลูกอยู่ไส
เออเขาให้อ๋อ
เพิ่น เทบอลครับเพิ่นปลูกเบิดตึ้งม็อบเบิดด้วยกัน
ดิ
เพิ่นขุดพร้อม
บุหรี่นะ
เดี๋ยวจะ
บริการ
มาเปิดหน้ายางดิ
บ่
เสียบอลสทบอลน่ะ
มาครับทุกมื้อเนี่ยพวกเฮ็ดจุงไป
เมื่อเช้าเห็นพวกยายจงไปแต่ละ
ครับไปทุกมื้อครับ
ไปกับพวกไอ้น้องบ่
ไปทุกมื้อ
ไอ้น้องก็ไปให้คือกัน
ไปครับ
เอามันบ่ได้ไปขายของแต่
มันขายมันตลาดมันบ่ค่อยมีคน
บ่ค่อยมีคน คือบ่ให้มันมาเชื่อม
บอกจะบอกมันอยู่เดี๋ยว มันจะมาบ่มาอยู่วะ มันถามอยู่ดอกเดี๋ยวถามมันดู
ชวนมันมาเชื่อมวะ
ครับ ไปทุ่งเลยทุ่งไปปลูกมัน ตั้งแต่มาสองเทพได้ปลูกมันทุ่งเลย
อืม
มันเสียบอล ไปปลูกมันขุด
นางพญาตัวไหนพลอยมาดู
มัน ขึ้นมันเป็นตัน
ไม่มีพี่
อืม
ผมมองหาแล้วไม่มี
เวลาเขาดูเขา
มันจะ
นู่นแหละ
ไปตัดหัวนะเสีย
เป็นแบบไหนวะ
ตัดหัว
ไหนล่ะมึงไหน
อืม
มันจะก้นยาวๆอะพี่
แล้วก็พา
หายหมดแล้วไอ้
ดำว่างเราเอารถถีบขึ้นนะ
หายหมดอ่ะ
อืม
ก้นยาวกว่านี้
บนต้นนู้นนู่น
นู่น
ไปเกาะ <laughs> มันยาวเลย
เดี๋ยวก็มาอยู่เหมือนเดิม
น่าอยู่ตรงนู้นแหละนางพญาอยู่ไหน
น่าจะอยู่นั่นแหละพี่
ลูกน้องมันอยู่ตรงนู้นหมด
หางมันจะยาวกว่านี้
เสียบอลรับเบิดมั่งมาเถอะรับดุดรับปลูก
ตูดมัน
พวกนอนเลย
มาขึ้นกันนอนดึก
มันเสียใหญ่บ่ใหญ่ยัง
ไหน
ทั้งเขา
เข้าไหน
รู้แล้ว มันเสีย
อะไรผมขุดแล้วนะอันนั้นมันนี่ซื้อๆผมจะปลูกทุเรียน
อ๋อ ผมเป็นพูดในดงไหมของเสียไหมอีป้านไง
โอ้ว่าได้ไปนี่แล้ว
บ้านผมว่าเสียปลูกมันที่พูดในดงป้านไง
อืม
เอาเศร้าหรอวะ
ได้ปลูกแล้วนู่นปลูกอยู่ บ้าน บ้านอะไรวัน บ้านยางอ่ะ
มันยังเลยตรงพังไปมาตี
อืม นั่นแหละปลูก8 ไร่ครึ่ง
ไปอะไรก็ได้มันหลายแสนอยู่หรอกเสียหัวมันใหญ่
ปีนี้ไม่ได้ปลูกเลย
ต้องเอาฉี่หมูไปใส่เอาฉี่หมูมักเอาไปใส่มันก็จะหัวใหญ่ มักแล้วก็ไปเทราด
มันต้องไปโรยก่อนแล้วก็ไถกบ
แล้วก็ หมูเลย มันเพิ่นต้นเท่านี้ไหมโอ้ยใหญ่ใหญ่ไหม ตัวตั้งแขนว่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะ ตายเป็นร้อยศพมึงคนนี้
ตาย
นี่เป็น ผลงาน เยิ้มๆของไอ้นี่นะครับ อ้าวคลิปนี้สัมภาษณ์เด็กๆครับมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเป็นยังไง
ชิมเมืองตะเล็ก
ชิมตัว
ก็จะเหงาๆนะครับไม่มีรถราวิ่งเลย มีเด็กน้อย 3-4 ตัว มีจักรยานวิ่งผ่าน 3-4 คันตอกแต๊กตอกแต๊ก
แดงอะไรนี่
ภาษามึง
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับโกดังเล็กๆบุญหลายออนทัวร์